เดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อไปดูเรื่องสภาพอากาศกันบ้างคุณผู้ชมฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยค่ะหนึ่งในนั้นคือที่ลำปางฝนตกหนักชนิดที่ว่าทำให้เกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมหลายหมู่บ้านหลายตำบลของอำเภองาวบ้านเรือนประชาชนขณะนี้ได้รับผลกระทบแล้ว600กว่าหลังค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะมีฝนตกหนักมากกว่า100มิลลิเมตรในหลายพื้นที่ของจังหวัดลำปางส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่อำเภองาวสถานการณ์ที่หนักๆเลยจะอยู่ที่พื้นที่ตำบลบ้านร้องตำบลเหนือและตำบลบ้านแหงมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบรวมกว่า600หลังคาเรือนค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านศพป้อนบ้านร้องพัฒนาและบ้านข่อยตำบลบ้านร้องน้ำท่วมอย่างหนักและกระแสน้ำไหลเชี่ยวด้วยนะคะน้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนบางจุดสูงกว่า1เมตร50เซนติเมตร1เมตร50เซนติเมตรนี่ก็เท่ากับความสูงของ1คนเลยนะคะคุณผู้ชม และช่วงเช้าค่ะได้มีการขอรับความช่วยเหลือ จากประชาชนที่ติดค้างอยู่ในบ้านโดยเฉพาะบางคนที่บ้านเขาเป็นชั้นเดียวเนี่ยค่ะแล้วเกิดน้ำท่วมสูงตั้ง1เมตรครึ่งในบางจุดก็คาดว่าจะมีประชาชนติดค้างอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ลำปาง19แม่โป่งและลำปาง20แม่หวดฝ่ายปกครองอำเภองาวกองร้อยอาสารักษาดินแดนผู้นำชุมชนเร่งเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่บ้านศพป้อนตำบลบ้านร้องและบ้านวังควายตำบลหลวงใต้อำเภองาวให้ออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะคะและการปฏิบัติงานต้องบอกเลยว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากจริงๆคุณผู้ชมดูระดับน้ำสิน้ำก็สูงด้วยนะคะแล้วกระแสน้ำบางจุดนี่เชี่ยวกรากมากๆเจ้าหน้าที่มีจำนวนไม่เพียงพอเรือท้องแบนสำหรับที่จะเข้าไปรับไปอพยพผู้สูงอายุก็มีจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือจึงไปถึงประชาชนได้ค่อนข้างช้าทีเดียวค่ะ ขยับขึ้นเหนือไปอีกหน่อยที่เชียงใหม่นะคะฝนตกหนักแล้วประเด็นคือตกตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำปิงด้วยในอำเภอเวียงแหงกับอำเภอเชียงดาวฝนตกติดต่อกันนานหลายชั่วโมงค่ะเลยมีมวลน้ำป่าจำนวนมากที่ไหลลงมาตามลำห้วยสาขาและไหลลงสู่แม่น้ำปิงส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านพื้นที่ตำบลเมืองนะและตำบลทุ่งข้าวพวงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มติดกับแม่น้ำนะคะโดยเฉพาะบริเวณบ้านโละป่าหารบ้านนาหวายและบ้านห้วยไส้ตำบลเมืองนายกฤตพลรัชตาเมธานนท์นายอำเภอเชียงดาวนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมกำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มติดแม่น้ำไม่ต้องรอช้าค่ะเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงก่อนเลยซึ่งสถานการณ์ล่าสุดที่ตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะน้ำที่ท่วมขังในเขตตำบลเมืองนะกับตำบลทุ่งข้าวพวงลดลงกลับสู่ภาวะปกติแล้ว มวลน้ำไหลต่อไปเข้าเขตตำบลเชียงดาวและล้นตลิ่งท่วมถนนสายบ้านวังจอมบ้านม่วงของตำบลเชียงดาว ในขณะนี้ตำบลเชียงดาวนี่ใครจะเดินทางไป ต้องตรวจสอบเส้นทางดีๆนะคะบางเส้นทางรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ และนอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มติดแม่น้ำบางส่วนที่ถูกน้ำไหลทะลักเข้าท่วมด้วยเบื้องต้นคาดว่า เดี๋ยวในช่วงบ่ายนี้ระดับน้ำน่าจะลดลงกลับสู่ภาวะปกติค่ะ
ครับน้ำท่วมนี่บ้านเสียหายกันเยอะนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเลยนะฮะ เรื่องไฟช็อตเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมไฟช็อตไฟดูดล่าสุดท่านผู้ชมในตัวเมืองอุดรธานีนะฮะมีการแจ้งเหตุว่ามีฝนตกหนักน้ำท่วมขังและมีคนถูกไฟช็อตตอนแรกเนี่ยใช้คำว่าบาดเจ็บสาหัสก่อนนะฮะคนถูกช็อตมี2คนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงถูกช็อตหน้าร้านนวดแผนไทยซอยโนนพิบูลเทศบาลนครอุดรธานีนะครับเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปตรวจสอบพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนั้นก็ท่วมสูงเหมือนกันประมาณ50เซนนะฮะแต่ว่า ช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพลเมืองดีเขานำคนบาดเจ็บเป็นชายและหญิงเนี่ยที่ถูกไฟช็อตจนหมดสติเลยนะฮะมาช่วยปั๊มหัวใจทราบชื่อเนี่ยคนหนึ่งคือนางสิริภักษรนะฮะอายุ 25 ปีเป็นชาวอุดร เป็นพนักงานร้านนวดนะครับอีกคนคือนายแจ็คกี้วัย 29 ปีเป็นคนเวียดนามเป็นลูกค้าครับท่านผู้ชมลูกค้าในร้านนวดนั่นแหละ นะฮะเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอุดรเนี่ยก็เลยต้องรีบไปตรวจสอบณจุดเกิดเหตุนะครับไปเจอรถของนายแจ็คกี้ผู้ตายจอดอยู่น้ำเนี่ยตอนที่ไปตรวจในรอบหลังเนี่ยน้ำก็ยังท่วมอยู่ประมาณ50เซนนะครับพอสอบถามนะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย นะฮะก็คือนายพนุเดชเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนเข้าไปนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปจอดบนฟุตบาทเพราะน้ำมันท่วมใช่ไหมฮะพอเดินกลับมาปรากฏว่าเห็นคนบาดเจ็บที่ถูกไฟช็อต2คนเนี่ยนอนแช่น้ำหมดสติอยู่เลยก็เลยนำตัวออกมามาช่วยปั๊มหัวใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าตรวจสอบนะฮะพบว่าไอ้ที่ไฟรั่วไฟช็อตเนี่ยนะครับมาจากป้ายนี้แหละครับ ป้ายโฆษณาที่วางอยู่หน้าร้านตึกแถวเนี่ยครับแล้วมันต้องใช้ไฟ
ค่ะมันเป็นป้ายลักษณะเหมือนกับกล่องไฟใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วมันไฟช็อตไฟรั่วมาจากป้ายนั้นแหละครับไม่ได้มาจากตัวเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาเตือนเลยฮะถ้ามีฝนตกน้ำท่วมขังถนนเนี่ยอย่าเดินลุยน้ำ คือเดินลุยได้นะฮะแต่อย่าไปเดินใกล้กับเสาไฟเพราะตามปกติของคนเนี่ยคนก็อยากจะเดินบนฟุตบาท เพราะน้ำเนี่ยมันจะท่วมน้อยหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าฟังแบบนี้แล้วบนฟุตบาทมันต้องมีเสาไฟถูกไหมถ้าจะเอาปลอดภัยจากไฟดูดไฟช็อตเนี่ยคงต้องไปเดินลุยน้ำลึกหน่อยกลางถนนอาจจะปลอดภัยที่สุดนะฮะอันนี้น่าคิดตามนะครับ
ค่ะ และต้องฝากผู้ประกอบการด้วยในช่วงนี้ต้องตรวจสอบอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าสักนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำได้
โอ้โห ครับ